เครื่องมันหน้าตาอย่างนี้นะครับ body มันทำจาก เหมือนเป็นโลหะนะครับ ก็มี2ชั้น ก็มีปุ่ม เดี๋ยวจะอธิบายว่าปุ่มนี้ทำงานยังไงนะครับก็พอเปิดมา ปุ๊บเราก็จะเจอ เหมือนถ้วยที่เป็นสเตนเลสแบบนี้นะครับแล้วก็ ไอตัวนี้เป็นตัวยึดจับหัวพิมพ์ อันนี้ผมเอาออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมี สายหมึกสาย solvent เนี่ยครับสี่สาย นะครับเนี่ยมันจะคล้องกับสี่สวิตช์นี่แหละครับ สวิตช์ที่1ก็คือมันจะ ปั๊ม solvent สายที่1นะครับตามสวิตช์นะ2 3 4ครับ ทีนี้ ขั้นตอนการ ล้างหัวพิมพ์เนี่ยนะครับมันก็มีอยู่สองขั้นตอน2ระบบนะครับผม2ระบบ นะครับที่ปุ่มสีแดงเนี่ยมันเป็นเครื่อง อัลตราโซนิกนะครับ เครื่องอัลตราโซนิก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่านะครับก็คือ มันทำหน้าที่สั่นนะครับ สั่น ให้พวกตะกอนพวกเศษ ฝุ่นอะไรที่มันอยู่ในหัวพิมพ์เราหลุด นะครับหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า สมมุติว่า อันนี้เป็นหัวพิมพ์ของเรานะครับเราก็วางตรงนี้ครับ หลังจากนั้นผมแนะนำให้ พวกเราเนี่ยเพื่อนๆนะครับใส่ โซเวนต์ ให้มันชุ่มๆที่หัวพิมพ์นะครับ ไม่ต้องท่วมนะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าหัวพิมพ์แต่ละหัวมันมีแผงวงจรอะไรยังไงหรือเปล่านะเอาเป็นว่าแค่ให้มันชุ่มๆนิดนึงก็พอนะครับพอเปียกๆแล้วก็ ขั้นตอนแรกเลยเราก็เปิดสวิตช์ข้างหลังนะครับอันนี้ผมเปิดไปแล้ว นะครับพอเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาหัวพิมพ์ที่เราเพิ่งแกะมาจากเครื่องนี้แหละครับเอามาแช่ไว้แบบนี้ นะครับพอไม่ต้องใส่โซเวนเยอะนะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม อัลตราโซนิกซึ่งจริงๆพอกดปุ่มเนี่ยเสียงจะดังมากจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ ครับอันนี้ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเพราะว่าผม ไม่สะดวกที่จะถอดหัวพิมพ์มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ หัวพิมพ์เก่าๆผมก็ไม่มีด้วยนะครับณตอนนี้ ทีนี้สมมุติว่าเพื่อนๆเอาหัวพิมพ์มาแล้วก็มาอัลตราโซนิกสัก5 นาทีก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราทำการสั่น หัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนึกภาพว่าถ้าในหัวพิมพ์ของเราเนี่ยมันมีตะกอนอยู่เนี่ยนะครับ มันจะหลุดออกมา มันจะหลุดออกมา ทีนี้พอมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งอัดสลิงหรือว่าจะเพิ่งอัดสายเข้าไปในหัวพิมพ์เลยนะครับให้เราดูดขึ้นมาก่อนดีกว่า ถ้าเป็นหัวโคนิก้าก็จะมีสายตรงนี้กับสายตรงนี้นะครับมีสองข้าง แล้วก็ดูดพวกตะกอนเนี่ยออกมาซะก่อนอาจจะดูดด้วยสลิงก็ได้นะครับ ดูดด้วยสลิงพอหลังจากที่เราดูดตะกอนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยเอาสาย เอาเป็นสวิตช์ที่หนึ่งนะครับซ้ายมือสุดสายเนี่ยครับเข้าหัวพิมพ์ เข้าฝั่งนี้ เข้าฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผม สาธิตให้ดูนะครับว่า ถ้าผม ปกติมันต้องเติม solvent นะครับ มันต้องเติม solvent สมมติว่าผมเติมประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นสังเกตนะครับว่ามันจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับ คือถ้าเติมเยอะ ถ้าเติมล้นจากรูตรงนี้มันก็จะไหลไปอยู่ในถังที่มันเก็บ solvent อยู่ข้างใต้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมเติมประมาณนี้นะประมาณสัก ครึ่งลิตรน่าจะได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะกด สวิตช์ สายที่หนึ่งนะครับทำคนเดียวครับทำยากมาก ปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นว่า ปั๊มเนี่ย มันจะดูด solvent นะครับที่อยู่ข้างล่างอยู่ถังข้างล่างนี่แหละ เข้ามาอัดในหัวพิมพ์ของเราที่อยู่ฝั่งนี้ นะครับ มันจะทำการอยู่แบบนี้แหละสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้อันมันอยู่ที่อาการของหัวพิมพ์เราว่า มันตันหนักแค่ไหนนะครับ อันนี้ในกรณีของ โคนิก้านะครับ เพราะว่า โคนิก้าผมว่ามันใช้แค่สายยางแค่ท่อเดียวนะครับ เข้าแค่ท่อเดียว แต่ถ้าเป็น DX อ่ะ มันจะมี8ช่อง 8 สี 8 ช่อง แต่บังเอิญเครื่องมันมีแค่4นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเพื่อนๆสามารถล้างได้แค่4แล้วก็พอเสร็จสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อนๆก็มาล้างอีก4ให้มันได้ครบ8นะครับ นี่แหละ สั่นนะครับ มือผมสั่นนะ อันนี้ผม นี่ขนาดผมไม่ได้กดอัลตราโซนิกนะ แต่มือผมรู้สึกว่ามันสั่นสะเทือน นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปอะผมจะมีคลิปตัวอย่างที่ผมเพิ่งจะทำเมื่อตอนเที่ยงนะครับ พอผมทำเสร็จปุ๊บ ไวนิลเข้า ผมต้องเอาหัวพิมพ์เข้ามาใส่เครื่องปริ้นแล้วก็ต้องปริ้นงานให้เพื่อน จนตอนนี้ผมขี้เกียจแกะหัวพิมพ์แล้วนะครับ ผมก็สาธิตให้ดูแบบนี้แล้วกัน คือ <coughs> เครื่องนะครับ มันเป็นระบบหมุนเวียน solvent หมุนเวียนนะครับ แต่ว่า solvent ที่จะเข้าหัวพิมพ์เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ามันมีฟิลเตอร์กรองแล้วนะ มันไม่มีขยะไม่มีเศษตะกอนที่จะเข้าไปในหัวพิมพ์แล้ว เพราะมันมีฟิลเตอร์อยู่ข้างล่างนะครับ พอนะครับ ก็อันนี้คือสวิตช์ ตัวแรกนะครับจะทำงาน ปิดละปุ๊บ ถ้าเรากดตัวที่2ปุ๊บ ก็ตัวที่2มาแล้ว นะครับ จริงๆ ผมว่านะครับถ้า เพื่อนๆซื้อไปใช้เนี่ยจะทำงานพร้อมๆกันกับไอ้ปุ่มสีแดงด้วยก็ได้นะครับคือให้มันสั่นไปด้วย ให้มันสั่นไปด้วยแล้วก็ให้มันดัน ขยะออกให้มันดัน ตะกอนออก ก็ลองดูนะครับอันนี้ผมว่า ต้องลองนะครับผมก็เองก็ซื้อมาขายอีกทีนึงก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรครับแค่ทำตัวเหมือนกับเป็นตัวกลางนะครับซื้อเครื่องมาให้เพื่อนๆได้ใช้กัน นะครับถ้าไปจ้างเขาล้างก็แพงอยู่นะครับผมว่าซื้อเครื่องไปเครื่องนึง เราล้างเสร็จ สมมติว่าเดือนนี้ล้างสีเหลืองเดือนหน้าได้สีฟ้าแล้วเดือนต่อไปได้สีดำสีแดงแบบนี้มันก็คุ้มอยู่นะครับ ก็ยังล้าง ไปรับจ้างล้างให้เพื่อนๆก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ปุ่มที่2ปิดนะครับปุ๊บ ผมจะกดปุ่มที่3 สามอันไหนเวอร์อันนี้ R3 เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น DX กดทีเดียว 4 ปุ่มเลยก็ได้นะครับ มันก็ทำงาน 4 ปุ่มพร้อมๆกัน นี่ 3 แล้วก็ปุ๊บ ต่อไปก็ 4 4 นะครับ เมื่อตะกี้ผมล้างหัวพิมพ์สีฟ้า ตอนนี้โซเวนผมก็ผสมสีฟ้าไปเรียบร้อยละ โอเคนะครับ ก็ปิดซะ ส่วนตัวนี้นะครับ เขาให้มา มันเป็นตัวหนีบหัวพิมพ์ครับ เป็นตัวหนีบหัวพิมพ์ มันก็ขันน็อตเอาง่ายๆ ซ้ายขวา ก็ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ ถ้าจะถือก็ได้นะครับ สมมุติว่า เดี๋ยวผมมีคลิปของผมที่ทำไว้เมื่อตอนเที่ยงนะครับ ถือไว้อย่างนี้แหละก็ได้ แต่ถ้าถือชั่วโมงหนึ่งไม่ไหวเราก็เอาตัวนี้มาจับเอาไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็ผมขายในราคา 15,000 บาท อีกตัวหนึ่งผมทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นของ เรียกว่าไงอ่ะ Made in Thailand เหรอ <laughs> ตัวนั้นผมขายที่ราคา 9,500 บาทนะครับ การทำงานเหมือนกัน แต่ต่างกันที่หน้าตาแบบนี้แหละ อันนี้เป็น มันดูเรียบร้อยเนาะ ดูเรียบร้อย ดูโอเค แต่ที่ผมทำมาก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ขายเนี่ยถูกกว่าเยอะเลยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ใครสงสัยอะไรก็ทักมานะครับ สวัสดีครับ